บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ช่วยกระจายข่าวนะครับใครที่ เคยขึ้นทะเบียนหรือไม่ขึ้นทะเบียนก็ดีอยากจะขึ้นทะเบียนก็ดี ในการรับสิทธิ์สวัสดิการของรัฐเพื่อเข้าสู่ถึงสิทธิ์นั้นนะครับทางกระทรวงเราจะปรับหลักเกณฑ์แล้วก็จะแถลงเป็นนโยบายกระทรวงก่อนปีใหม่แล้วก็ส่วนในเรื่องของปรับเบี้ยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของครม.อยู่ที่สำนักงานเลขารัฐมนตรีที่จะเข้าครม.เร็วๆที่สุดนะครับล่าสุดท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าท่านก็พยายามจะขับเคลื่อนเรื่องนี้เพื่อที่ปรับเบี้ยถ้วนหน้าแล้วก็แก้ไขหลักเกณฑ์การประเมินให้เป็นของขวัญปีใหม่พี่น้องนอกจากจะเป็นเบี้ยยังชีพที่เบี้ยสวัสดิการที่รัฐให้ 1,000 บาททุกเดือนแล้วแต่สิ่งที่ ผมและท่านคณะผู้บริหาร กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เราตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่า เราจะ ส่งเสริม ให้พี่น้อง ครอบครัวคนพิการ เหล่านั้น เข้าถึงสิทธิ์ ได้อย่างทั่วถึงได้อย่างไรนะครับ วันที่ผมได้มอบนโยบาย ตอนเข้าสู่ ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือกระทรวงพม.เนี่ย หนึ่งในนโยบายนั้นก็ เป็นการขับเคลื่อน ในเรื่องของรัฐสวัสดิการโดยการส่งเสริม ให้ กลุ่มพี่น้องคนพิการได้เข้าถึงสิทธิ์มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องของ การปรับเปลี่ยน เกณฑ์ประเมิน ความพิการของพี่น้องคนพิการ ที่ผ่านมา ได้มีการ ตั้งเกณฑ์ในการประเมินทาง หลักกายภาพมากเกินไปนะครับซึ่ง ทำให้ส่งผล ให้พี่น้องคนพิการ ส่วนหนึ่งไม่เข้าถึงหลัก สวัสดิการ ของรัฐนะครับนั่นก็คือไม่ได้รับบัตรคนพิการเพื่อที่จะใช้สิทธิ์ที่ควรพึงมีในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่ง สิ่งที่ผม มุ่งมั่นและตั้งใจที่ จะขับเคลื่อน เพื่อให้ครอบครัวคนพิการของผมเนี่ยเข้าถึงสิทธิ์ได้มากที่สุดนั่นก็คือการปรับหลักเกณฑ์การประเมินจากทางกายภาพเป็นทางสังคม เพื่อที่จะส่งเสริม ให้ครอบครัวคนพิการของผมเข้าถึงสิทธิ์ได้อย่างถ้วนหน้าและ ตั้งใจเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ท่านนายกสมาคมสภาคนพิการ กล่าวถึงเบี้ยคนพิการ 1,000 บาทถ้วนหน้านั้นเราทำแน่นอนและผมจะทำเป็นของขวัญปีใหม่ให้พี่น้องครอบครัวคนพิการของผมทุกคนครับ ในส่วนของการ ปรับ หลักเกณฑ์การประเมินความพิการของครอบครัวคนพิการของผม ผมและท่านปลัดเราได้ปรับแล้วแล้วก็จะประกาศเป็นประกาศกระทรวง นะครับในการปรับหลักเกณฑ์ทั้งหมดนะครับ ฝาก พี่น้องครอบครัวคนพิการที่อยู่ในห้องนี้และที่ได้รับชมจากทางบ้าน ช่วยกระจายข่าวนะครับใครที่ เคยขึ้นทะเบียนหรือไม่ขึ้นทะเบียนก็ดีอยากจะขึ้นทะเบียนก็ดี ในการรับสิทธิ์สวัสดิการของรัฐเพื่อเข้าสู่ถึงสิทธิ์นั้นนะครับทางกระทรวงเราจะปรับหลักเกณฑ์แล้วก็จะแถลงเป็นนโยบายกระทรวงก่อนปีใหม่แล้วก็ส่วนในเรื่องของปรับเบี้ยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของครม.อยู่ที่สำนักงานเลขารัฐมนตรีที่จะเข้าครม.เร็วๆที่สุดนะครับล่าสุดท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าท่านก็พยายามจะขับเคลื่อนเรื่องนี้เพื่อที่ปรับเบี้ยถ้วนหน้าแล้วก็แก้ไขหลักเกณฑ์การประเมินให้เป็นของขวัญปีใหม่พี่น้องคนพิการ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่ เราเจอมาตลอดนะครับหนึ่งนอกจาก พวกเราจะ ตกสำรวจแล้วนะครับผมอยากจะทำความเข้าใจกับครอบครัว ที่มีสมาชิกของคนพิการอยู่ในบ้านนะครับอยากให้จะเปิดใจนิดหนึ่งนะครับบางท่านอาจจะ เป็นความรู้สึกส่วนตัวหรือสถานภาพทางสังคม อาจจะไม่เป็นที่การยอมรับในสถานะในความไม่ครบถ้วน32ประการของร่างกายของกลุ่มคนพิการพวกเราอยากจะให้เปิดใจยอมรับนะครับแล้วก็ส่งเสริม ให้สมาชิกในครอบครัวของเรานะครับได้เข้าถึงสิทธิ์นะครับเพราะว่าสิทธิ์นั้นสำคัญมากเราอย่าลืมว่า ครอบครัวพี่น้องคนพิการก็คือคนไทยเพราะนั้นทุกคนก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกันในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยเหมือนกันนะครับก็ ฝากนะครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านถ้าท่านได้ ทราบถึงสารที่ผมพูดในวันนี้ก็อยากจะให้เปิดใจแล้วก็ปรับทัศนคติของเรามาทำงานร่วมกันเดินไปด้วยกันนะครับผม ให้สัญญาว่าตราบที่ผมยังอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ผมจะเดินเคียงข้าง กับพี่น้องและพัฒนาศักยภาพปรับ skill นะครับ up skill ของพี่น้องคนพิการทุกท่านนะครับเราจะไม่ทิ้ง ให้สมาชิกในครอบครัวเราเป็นภาระของสังคมอีกต่อไป นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะทำมากที่สุดนะครับนั่นก็คือ ในเมื่อเรามีฐานข้อมูลนะครับที่ได้ขึ้นทะเบียนกับเราก็ดีฐานข้อมูลทางเชิงสถิติก็ดีที่มีสมาชิกคนพิการ4 ล้านกว่าคน เรามาช่วยกันคัดแยก คัด เลือก สถานะของความพิการว่า มีสมาชิกในครอบครัวคนพิการเราท่านไหนบ้าง ที่สามารถที่จะพัฒนาศักยภาพในการส่งเสริมอาชีพต่อไป ผมเข้าใจนะครับทุกวันนี้นะครับ หลายๆท่านมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของกายอุปกรณ์ เยอะนะครับ ต้นทุนในการครองชีพของพวกเราจะสูงตามสิ่งที่เราจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ หนึ่งสร้างกำลังใจสองนะครับ ลดรายจ่ายในครัวเรือนของคนพิการ นั่นก็คือสิ่งที่ทำได้ที่สุดนอกจากจะเป็นเบี้ยยังชีพที่เบี้ยสวัสดิการที่รัฐให้ 1,000 บาททุกเดือนแล้วเมื่อไหร่ที่เราส่งเสริมในเรื่องอาชีพนะครับ จะเป็นการลดรายจ่ายในเรื่องของกายอุปกรณ์ให้สมาชิกคนพิการได้อย่างมั่นคง 2 เพิ่มรายได้นั่นคือเมื่อไหร่ที่ ทุกท่านนะครับสามารถมีอาชีพท่านก็มีรายได้ แล้วก็ส่วนหนึ่งอาจจะไปจุนเจือสมาชิกในครอบครัวได้นี่เป็นการสร้างความสุขลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็ส่งเสริมให้พี่น้องคนพิการทุกท่านได้เข้าถึงสิทธิ์มากที่สุดนะครับ ในฐานะของรัฐบาลไทย อยากจะฝากไปทาง ยูนิเซฟนะครับว่าประเทศไทยเราได้ให้ความสำคัญ กับทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะภารกิจของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เราเน้นในเรื่องของลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเสมอภาคให้ทุกคนนะครับพี่น้องสมาชิก คนพิการทั่วประเทศก็เป็นครอบครัวหนึ่งของพม.ที่ กำกับภายใต้การกำกับของพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกุลและท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเราพร้อมที่จะเดินไป พร้อมที่จะเดินไปควบคู่กับทุกท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผม อัคราพรหมเผ่านะ รักทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้น มีสิ่งไหนที่ผมและรัฐบาล จะช่วยและสนับสนุน ให้ทุกท่าน ได้ มีที่ยืนในสังคมได้อย่างมั่นคงบนความเท่าเทียมบนความเสมอภาคผมยินดีวันนี้ขอบคุณทาง กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่เปิดโอกาสให้ทุกท่านได้มีเวทียืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ผมไม่อยากให้วันนี้เป็นวันเดียวที่เป็นวันคนพิการนะครับแล้วก็วันคนพิการสากลผมอยากให้ พวกเราทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันเดินไปพร้อมกันเพื่อให้ วันทุกวันเป็นวันของคนพิการของคนทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ